สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดลัคนาพฤษภราศีพฤษภเนาะให้ผลในช่วงของเดือนเมษายนนะครับจริงๆก็ให้ผลตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็คืออาจจะเป็นช่วงอัดคลิปก็ได้หรือก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนนี้เนาะแล้วก็จะต่อเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับก็คือจะเป็นภาพรวมของเดือนเมษายนทั้งหมดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับตัวด้วยเป็นกำลังใจให้กับตัวด้วยแล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity เนาะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆที่จะตามออกมาจากช่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Vlog พิยากาศดวงรายไตรมาสดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์นะครับที่ทำให้กับทุกท่านอยู่แล้วเป็นประจำนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับทั้งสองช่องทางนะครับช่วงแรกเราจะสตาร์ทด้วยความรักก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นดวงรายเดือนให้นะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าคอนเทนต์อะไรบางช่วงจะหายไปเนาะก็ด้วยความที่มาสตาร์ทเร็วขนาดนี้ก็อาจจะได้น่าจะได้ครบถ้วนนะครับในช่วงเดือนเมษายนนะครับเพราะว่าช่วงนี้งานก็เริ่มเบาลงแล้วนะครับก็พอมีเวลาได้ทำนะครับก็เพิ่งกลับมาด้วยก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยแล้วกันนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับคนมีคู่เนาะคบกันมามากกว่า สามถึงหก เดือนขึ้นไปหรือเพิ่งมีกรณีกันมาหมาดๆนะครับสามารถมาดูรวมกันตั้งแต่เฟสแรกเฟสหลังเราจะทำ time stamp ให้สำหรับคนโสดนะครับไม่ต้องกังวลนะ ในช่วงก่อนหน้านี้เนาะอาจจะเป็นตั้งแต่ก่อนอัดคลิปหรือจนถึงตอนนี้นะครับจะทอดยาวไปถึงสิ้นเดือนนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะต้องบอกก่อนว่าต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยยอมกันนะ <laughs> ในเรื่องของเสน่ห์และหนึ่งอืม sex appeal แรงมากอะ่ะอืม บางคนอาจจะมีในเรื่องของการปีกันด้วยนะ <laughs> บางคู่เนาะอืม หรือเป็นการที่หลงเสน่ห์ของคนรักมากเลยรู้สึก เธอสวยเป็นพิเศษเลยเออประมาณนั้นอะอารมณ์เหมือนชมนิดนึงอะเธอสวยเป็นพิเศษเลย แต่บังเอิญว่าไม่ได้สวยแค่กับเราคนเดียว อืม เธอสวยเหลือเกินอะแต่สวยไม่ได้แค่แค่กับเราคนเดียวเลยนะ อืมมีการอ้อย <laughs> งานนี้มีการอ้อยบอกเลยว่างานนี้มีการอ้อยแน่ๆนะครับซึ่งถามว่า คนที่อ้อยหรือคนที่แบบ เป็นคนเจ้าเสน่ห์อ่ะ สวยเหลือเกินในเดือนนี้ <laughs> อืม มีในเรื่องของการที่แบบง้อก็จริงหรือเป็นการที่แบบหว่านล้อมเก่งมาก <laughs> เพื่อที่จะให้ชาวพฤษภหรืออาจจะเป็นตัวชาวพฤษภเองที่แบบ ขอดิวกันก่อนอืมขอดิวเพื่อที่ว่าจะให้อยู่ด้วยกันให้ได้อืม เป็นผู้ชายที่ฟู ไม่แน่ใจอ่ะอาจจะไม่ให้น้ำหนักที่ผู้ชายเป็นคนที่ full option มากคือเหมือนกับว่าเขาก็มีมุมที่ดีและก็มุมที่ร้ายเนาะ ซึ่งถามว่าชาวพฤษภก็ไม่ได้อยากเห็นมุมร้ายๆของเขานะแต่ บทเขาจะร้ายอ่ะจะร้ายจากความที่เขาอ้อยอ่ะอืม ให้อาจเกิดขึ้นสลับกันได้นะไปเวทกันเอาเอง นะครับต้องบอกก่อนว่า คือบางทีเขาก็ไม่ได้อยากเขาอาจจะไม่ได้อยากอ้อยอ่ะแต่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลคือ อืม เราว่าเราลดลงแล้วนะแต่ถามว่า เขาก็พยายามแหละเขาพยายามที่จะแบบ ทำให้ทำให้คนชาวพฤษภเชื่อมั่นอ่ะอืม ซึ่งเขาอาจจะทะเลถลายจริงก็ได้หรือไม่ทะเลถลายจริงก็ได้นะ แต่เขาจะทำให้ชาวพฤษภอยู่กับเขาให้ได้อืม เพราะอย่างที่บอกว่าเดือนนี้มีคนสวยเหลือเกินอืม ซึ่งเขาอาจจะทำตัวไม่ดีแต่ด้วยความที่ช่วงนี้ชาวพฤษภก็เสน่ห์แรงเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยอืมเขาก็เลยอาจจะต้องหว่านล้อมให้ชาวพฤษภอยู่ หรือถ้าเกิดสลับกันก็มีความรู้สึกว่าอืมเราจะอ่อยแค่กับแฟนคนเดียวนะ แต่แฟนก็ใช่ย่อยเหมือนกันไง ประมาณนั้นน่ะอืม ในอีกมุมนึง ถ้าชาวพฤษภมีความรู้สึกว่าฉันหนักแน่นนะ อืม จริงๆฉันเป็นคนที่หนักแน่นมากเลยอืม แต่ท้ายที่สุดแล้วฉันจะเลือกอะไรที่ ฉันจะ ฉันจะเขาเรียกว่าอะไรฉันจะพูดหรือฉันจะแสดงออกว่า ฉันยัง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 เชื่อมั่นในตัวคุณแม้ว่าจริงๆในเชิงการกระทำหรือเชิง ความคิดลึกๆอะรู้อยู่แหละว่ามันมีอะไร ไม่ชอบมาพากลอืม ซึ่งถามว่าจับได้ไหมคิดว่าจับได้ เออ รู้ รู้ทันกันทุกอย่างอืม บางคู่มีในเรื่องของการที่เฟดบล็อก มีกำแพงอืม แล้วบางทีจับไม่ได้ได้ไม่ทันด้วยแต่ถามว่ารู้ทันกันหมดไหมหมด เอ่อ คำพูดเขาเรียกว่าอะไร คำพูดอาจจะ ไม่รุนไม่คำพูดไม่ได้รุนแรง แต่การแสดงออกเนี่ยมันชัดอืม อืม ว่าลึกๆนั้นทั้งคู่ต่างมีอะไรที่ไม่พูดกันตรงๆหรือแบบ มีก็คือมีอืม แต่ช่วงนี้แต่ช่วงนี้มามาจีบก็อาจจะต้องต่อคิวเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่มาจีบสิแต่ถ้าช่วงนี้ก็จะกลับมาง้อก็ต้องอาจจะต้องเตรียมต่อคิวเหมือนกันนะอืม เพราะเราก็พร้อมเหมือนกันกับการที่แบบ ถ้าฉันเจอคนที่ดีกว่าฉันไปนะอะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกันนะครับมีโมเมนต์นี้เหมือนกันถามว่าทำไมโดอ่านแบบนี้มาดูช่วงเมษานะยังไงบ้าง ในบางคู่ก็ต้องบอกว่าชาวพฤษภอาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักกับคนรักค่อนข้างเยอะเพราะหนึ่งอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของการทำงานแต่ถ้าฉันโชคดีเจอคนจากการทำงานฉันก็ bye bye นะอืมเพราะอะไรในช่วงกลางเดือนครับมันมีในเรื่องของตัวเลือกเข้ามาในคู่ที่ปกติเลยก็ต้องบอกว่ามีเรื่องงานเยอะงานหนักทำงานหนักทำงานเหนื่อยเนาะแต่ในบางคู่ที่มีปัญหาเลยก็ต้องบอกว่ามีตัวเลือกเข้ามาแล้วบางทีอ่ะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติด้วยก็ต้องบอกว่า เธอช่างผู้ผู้ช่างเลือกอ่ะอืม ซึ่ง กรณีที่หนึ่งนะคือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ เป็นคนที่เป็น คนกลางเนาะ ถ้าชาวพฤษภเป็นคนกลางเองก็บอกเลยว่าช่วงนี้มีมีโอกาสที่จะได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะครับหนึ่งเลือกที่จะอยู่กับตัวเองสองคือเลือกที่จะ ไปต่อหรือไม่ไปต่อก็ได้อืม ยังอยู่ในกำมือฉันนี่ฉันทำอะไรก็ได้อืม เพราะฉะนั้นอยากอยากอยากแสดงออกอยากโชว์พาวอะไรทำได้เลยพอเดี๋ยวถ้าชาวพฤษภทำมีหนาวนะอืม การมามาหายหายของชาวพฤษภเป็นการมามาหายหายแบบจิตวิทยานะครับคือ แสดงออกให้เห็นเลยว่าฉันก็ไม่ได้มีแค่ฉันก็ไม่ได้มี ฉันก็ไม่ได้เอาใจไว้ที่คุณคนเดียวแน่ๆถ้าเกิดว่าคุณทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่โอเคก่อนอืม แต่จริงๆอ่ะถามว่าจะทำจริงๆไหมคิดว่าไม่ทำจริงๆเพราะลึกๆแล้วก็อย่างน้อยที่สุดอ่ะฉันก็รู้สึกว่าฉันอยากทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นนะ ฉันอยากทำให้รู้สึกว่าตัวเองอ่ะ พร้อม ในเรื่องของการที่หนึ่งถ้าจะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์อย่างน้อยฉันต้องอยู่คนเดียวได้ หรือเป็นการที่อย่างน้อยอ่ะภาระฉันจะต้อง งานฉันจะต้องเดินชีวิตฉันจะต้องก้าวหน้าอืม ชาวพฤษภในช่วงนี้บอกเลยว่าลึกๆอ่ะเห็นแบบเนี้ยก็คือมีในเรื่องของความหนักแน่นในเรื่องของหน้าที่การงานค่อนข้างเยอะนะอืม เพราะ เอ่อถ้าดูในศาสตร์ของดวงดาวเนาะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้มฤตยูเข้าด้วยเพราะฉะนั้นอะไรผันผวนมันจะเกิดขึ้นมาก เพราะฉะนั้นถ้าจะมาเอาใจไว้กับคนรักคนเดียวอะเราก็ตายสิถูกไหมอืม ซึ่งถามว่ามีในอ่ะ ในช่วงเดือนนี้อย่างที่บอกว่าหลักๆอะจริงๆโฟกัส ไม่ใช่โฟกัสอะมันอ๋อทั้งสองอย่างเลยก็ได้ทั้งโฟกัสทั้ง concern ไปในเรื่องของงาน จริงๆงานเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำสำหรับชาวพฤษภเนาะทั้งเดือนต้องบอกก่อนว่าทั้งเดือนเลย มันก็เลยมีการรู้สึกแบบถ้าจะให้ฉันเอาใจมาไว้กับคุณทั้งหมดฉันก็ตายดิคุณอืม แม้ว่าจะมีบางคู่ที่แบบไม่ได้ซื่อในความสัมพันธ์นะแต่อย่างน้อยที่สุดว่าชีวิตฉันต้องไปต่ออ่ะอืมฉันคงไม่ได้มานั่งดูแล take care เอาอกเอาใจคุณตลอดเวลาเข้าใจเนาะอืม อืมมาดูฝั่งแฟนบ้างเนาะ ฝั่งแฟนนี่ต้องบอกก่อนว่าอืมอยากอ่านทั้งเดือนเลยนะเอาจริงๆเพราะอะไรมันค่อนข้างต่อเนื่องไป situation เดียวกันอ่ะขออนุญาตรวบเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้น ตลอดทั้งเดือนเนาะเป็นยังไงบ้างคนคนนี้ค่อนข้างไวมากตัวเองนะครับกรณีที่หนึ่งค่อนข้างเก็บความลับดีเลยแหละแต่จริงๆอ่ะมีความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะอันนี้ต้องบอกตรงๆและมีสามดาบด้วยโดยพูดอย่างอื่นไม่ได้เลยครับอืมแต่คนคนนี้จะทำให้เนียนอืม ไอ้ที่ประเภทว่าบอกไปทำงานดูดีๆเพราะถามว่าเขาทำได้เนียนและเนียนมากด้วยอืมแต่ถามว่าลึกๆก็อย่างที่บอกว่ารู้ทันกัน รู้ทันกันมาตั้งแต่แรกครับ ว่าคุณทำอะไรอืมทำอะไรอยู่ที่มันมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์คุณไปทำงานจริงไหมฉันรู้คุณไปทำงานไม่จริงคุณไปมีใครทะเลทลายอะไรยังไงรู้หมดอืมกูรู้โลกรู้ประมาณนั้นน่ะ จ้ะ อืม แต่อยากให้พฤษภได้เอาคืนแค่นั้นเองนะครับ บทสรุปเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ ในช่วงเดือนนี้นะ มี Five of Cups อืม Ace of Cups นะ อืม Nine of Cups นะครับ อืม The Strength Nine of Wands และใบสุดท้ายคือ Ace of Pentacles อย่างที่บอกอะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนาะ มันเป็นในเรื่องของการความก้าวหน้าในชีวิตจริงๆ บางคู่ถ้าเกิดว่าทัศนคติไม่ตรงกัน เราต้องบอกก่อนว่ามีความเปราะบางในความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะ หรือเป็นการที่แบบปัญหานี้มันรึงรังมานานในเรื่องของอีกบุคคลหนึ่งในความสัมพันธ์เนาะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของรักสามเศร้า third party หรืออะไรก็ตาม แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่า อืม ไม่สามารถปรับจูนหรือหาตรงกลางกันได้จริงๆ ก็อาจจะ เสี่ยงมากเหมือนกันกับการ bye bye นะครับ ก็ไม่อยากเอาจริงๆก็ไม่ได้อยากเห็นใครเลิกกันนะ อืม แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่การตกลงของคุณและเขาแหละครับ ว่าจะไปต่อกันได้มากน้อยแค่ไหน เพราะจริงๆ อย่างที่บอกว่าชาวพฤษภค่อนข้าง ท้ายที่สุดแล้วฉันก็รักตัวเอง อืม ถ้าไม่นับเรื่องมือที่สามส่วนใหญ่อะอาจจะด้วยความที่มันไม่มีเวลาให้กันด้วยหรือเปล่า มันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบต้องมานั่งเวทชีวิตอะแล้วพอถึงเวลาปั๊บการคุยกันก็มีปัญหาแล้วอะอืม มันเหมือนกับว่า บางคนอาจจะแค่ว่าไม่มีเวลาให้แล้วก็คือปัดแฟนเข้าใจใช่ปะคือเหมือนกับว่าแบบ สัญญาแล้วหรือเปล่าหรือเป็นการที่แบบพูดแล้วอะแต่ก็เหมือนทำไม่ได้แล้วอยู่ๆจะมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ยแล้วมันอาจจะเคยเกิดขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้แล้วมันกลายเป็นว่ามันก็ทำให้อีกบุคคลหนึ่งอะเฟล อืม ถ้าไม่มีเลยจริงๆนะในเรื่องของอีกบุคคลหนึ่งแต่ด้วยความที่หน้าไพ่ฝั่งแฟนอะหรือคู่กรณีอะขึ้นมาค่อนข้างชัดว่าแบบ อืมน่าจะมีอีกบุคคลหนึ่งในความสัมพันธ์จริงๆนะครับอ่ะ คนโสดบ้างเนาะคนโสดสนิทนี่ต้องบอกก่อนว่าอืม จริงๆอ่ะคนโสดสนิทนี่เป็นอะไรที่ คุณก็รู้ด้วยนะแล้วบางทีคุณอาจจะสมยอมกับการที่แบบว่า อืมจีบคนที่รู้ด้วยนะรู้ทั้งรู้ด้วยนะว่าเขาก็ไม่ได้ซื่อในความสัมพันธ์เท่าไหร่ คือบางทีเขาอาจจะเป็นการที่แบบ ตัวพ่อเลยอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะตัวพ่อเลยอ่ะแต่ฉันก็อยากลองอ่ะเออทำไมหรออืม จ้ะ <laughs> ตัวพ่อเลยแหละแต่ก็อยากลองอะไรแบบนี้เออ ซึ่งถามว่า คุณก็ไม่ได้คุณก็ไม่ได้ ลงดีเทลกับความรักเยอะ เพราะหนึ่งภาระคุณอาจจะเยอะก็จริงหรือคุณอาจจะมีตัวเลือกที่อยู่ในใจค่อนข้างเยอะอืม แต่คุณกำลังพินิจพิจารณาว่าใครที่สามารถ ถึงไหนถึงกันกับเราได้จริงๆอ่ะเออเพราะฉะนั้นน่ะคุณอาจจะประสบการณ์ความรักคุณค่อนข้างเยอะเนาะชาวพฤษภอ่ะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าขอค่อยๆเลือกแล้วกันอืม ค่อยๆเลือกแล้วกันที่ว่าแบบว่าคนไหนที่ เข้าใจว่าฉันทำงานหนักได้ มีเวลาให้กับฉันได้อืมเพราะมีในเรื่องของการ control เนาะหรือบางอย่างอะทัศนคติถ้ามันมันพอมันปรับได้แต่ว่ามันต้องหาตรงกลางกันอะ หรืออยู่ในโอวาทของคุณก็ได้อะไรแบบเนี้ย คุณจะหาคนประมาณเนี้ย ต้องถึงอืมต้องถึงในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพเข้าใจเนาะเออ ซึ่งถามว่าชาวพฤษภที่โสดสนิทเลยอ่ะ อืม อาจจะด้วยช่วงเนี้ยที่คนที่เข้ามาหาคุณอ่ะอาจจะมีการนำปัญหาในเรื่องความรักเข้ามาให้หรือบางทีไม่พร้อมจะให้สถานะกับคุณด้วยคุณก็เลยมีความรู้สึกว่า ยังไม่อยากรับเข้ามาอืม การรับเข้ามามันอาจจะทำให้คุณเหนื่อยขึ้นอืมประมาณนั้น โสดที่มีคนคุยการคุยกันช่วงนี้ถามว่าอยากมีโอกาสได้พัฒนาต่อไหมมีโอกาสที่จะแบบ เข้ามาคุยใกล้ชิดกันแต่เหมือนการคุยกันเข้าไปสักระยะหนึ่งอีกสักระยะหนึ่งเลยอะคิดว่าช่วงเมษาคุณน่าจะได้รู้ความจริงหนึ่งความจริงที่หนึ่งคือเขาอาจจะไม่ได้เคลียร์กับคนเก่าทั้งหมด คนฝั่งเขาทั้งหมดหรือเป็นการที่เขาก็มีอีกคนนึงในความสัมพันธ์แต่เขาไม่ได้บอกซึ่งถามว่าช่วงนี้ชาวพฤษภค่อนข้างเซนส์แรงนะ ที่เพิ่งคุยกันแรกๆคุณจะมีความรู้สึกคุณเอ๊ะทันทีเลยว่าแบบมันแปลกๆนะมันไม่ใช่นิสัยปกติของเขาอะไรแบบนี้ ซึ่งชาวพฤษภค่อนข้างชัดเจนมากในเรื่องแบบนี้ นะครับโสดที่ อืม โสดที่มีคนเก่าเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการรับกลับเข้ามาเขาอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับใครแล้วหรือเป็นการที่แบบเขาก็มีอีกบุคคลหนึ่งที่อยู่ในใจเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการกลับเข้ามาหากันอาจจะได้บทสรุปที่ค่อนข้างเดิมๆเนาะเออต้องบอกแบบนี้นะครับบทสรุปก็คืออาจจะเป็นหนังซ้ำที่มีความรู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างเสียใจแล้วก็บายบายกันไปนะครับประมาณนั้น ความคาดหวังของโสดที่มีคนคุยอ่ะเอาจริงๆนะโสดที่มีคนคุยอาจจะภาษีได้ดีหน่อยเพราะเอาจริงๆช่วงนี้ชนโสดเอ่อชาวพฤษภค่อนข้างมีตัวเลือกเนาะเออประมาณนั้นนะครับอืมไพ่ Oracle สี่ใบเนาะอยากบอกอะไรบ้าง อืมหลุดมาใบแรกเลย อืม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  โอเค นะครับ ไพ่ Oracle สี่ใบเนาะอยากบอกอะไรชาวพฤษภบ้าง อืม โอเค ใบแรกก่อนเลย clear out the old นะครับ สำหรับคนโสดก่อนเลย โดยเฉพาะโสดที่มีคนเก่าเนี่ยค่อนข้างชัดมากว่ามีการให้โอกาสกันนะ แต่การให้โอกาสกันมันเหมือนกับว่าเขาพยายามทำกลับมาทำให้ดีขึ้น แต่ท้ายที่สุดเราก็เหมือนกับว่ายังไงไพ่ก็แนะนำว่าอาจจะต้องปล่อยอะไรเก่าๆไป หรือเป็นการที่บางทีปล่อยปัญหาเก่าๆไปบ้าง ถ้ายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์สำหรับคนที่เพิ่งคุย หรือการคุยกันแรกๆอาจจะไม่ได้สม่ำเสมอเนาะ หรือแม้กระทั่งคนมีคู่ก็ตาม ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อนะ อย่าอย่าให้เรื่องเก่าๆที่ยัง ค้างคาอยู่ ค้างคาอยู่ก็คือเคลียร์ครับ อืม เคลียร์ให้หมด หรือถ้าเป็นปัญหาเก่าๆก็ไม่ควรแล้ว เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เก่า ไปแล้วอะเออ แต่การที่จะเคลียร์ได้อะ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้คุณเซนแรงมาก อืม ขอให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะครับ แล้วพินิจพิเคราะห์สถานการณ์ให้ดี คุณจะได้รู้ความจริง อืม ไม่ว่าคนโสดหรือคนมีคู่ก็ตามนะ ใบต่อมา Ideal Course of Action อันนี้ก็ชัดมากเลย ดูทั้งหมดดูที่การกระทำ อย่าดูที่คำพูดอย่างเดียว บอกไปทำงาน อืม เรารู้ว่าทำงานทำงานอะไร อืม เรารู้ว่าเหนื่อยเหนื่อยเรื่องอะไร เพราะลึกๆอ่ะเราก็รู้ว่า เราไม่ได้มีเวลามานั่งดู แต่ถ้าได้ดูก็ทันก็ทันคู่กรณีเราทุกทุกรายเหมือนกัน อืม เราก็ทันทุกทุก ทุกฉากทุกตอนน่ะ อืม เราทันหมดเลย Keep your dream alive เนอะ อืม ช่วงนี้ความสัมพันธ์สำหรับคนโสดเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า การเลือกใครเข้ามามันอาจจะหนักเนาะ หนักไปบ้างแหละ การที่แบบเราต้องเหนื่อยทั้งความสัมพันธ์ด้วย แล้วก็เหนื่อยทั้งในเรื่องการใช้ชีวิตหรือการพัฒนาตัวเอง หรือแม้กระทั่งการทำให้ชีวิตมันอยู่ในจุดที่ลงตัว อืม แต่เราจะเอาความรักมาเหนื่อยเพิ่มหรือเปล่า อันนี้อยู่ที่คุณนะ ถ้ามันอยู่ในความฝันของคุณก็เหนื่อยเหนื่อยแต่คุ้มก็ทำเถอะครับ แต่ถ้าเหนื่อยแล้วไม่คุ้มก็ยังไม่ต้องก็ได้ อืม สำหรับคนมีคู่เนาะ เออคนมีคู่นี่ต้องบอกก่อนว่าถ้ายังไปต่อกันอยู่ในความสัมพันธ์เนาะ มันก็ต้อง มันก็ต้อง ยึดไว้ว่า ที่สุดแล้วอะ อืม การมีคู่อะมันเป็นเรื่อง ที่ตกลงกันคนสองคนอะตบมือข้างเดียวมันก็ไม่ดังอะถ้าคนนึงไปต่อแต่คนนึงไม่อยากไปแล้วอะอืม ก็ต้องถามใจตัวเองแล้วกันเนาะว่าจะเอายังไงได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับชาวพฤษภเนาะมีความสุขมากๆนะครับ โชคดีนะครับ ในช่วงเดือนเมษาเนาะช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับตัวด้วยนะครับ โดเพิ่งกลับมาในช่วง สอง เดือนเนาะก็หวังว่าทุกท่านจะยังเมตตากรุณาโดอยู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ